เมื่อกี้ถ้ามันยาวๆ
Taken out.
ไปเลย เออระวัง โดนนะโดน
30 seconds left.
เออสวย
Spike down B.
เข้าไปข้างในแล้วเข้าไปข้างในแล้ว
My ult is ready.
เจ็ดโดดเข้าไปนะ
ในซ้ายในซ้าย
One enemy remaining.
Now four.
มานะเยอะมาก
โอ้-105ดิเด้อ
อุ้ยไม่ตาย
Scanning ahead.
โลสองแล้วโลสองแล้ว
There they are.
สแปมได้นะโลมาก เฮ้ยเย็นนึก มึงรอช็อกดาวน์ได้เพื่อน
One enemy remaining.
นี่โลนี่โลไม่เดียวสวย
Nice shot.
มีตัวหนึ่งใครวะเลน่า
แผ่นบี
Spike planted.
Silence. Shock dart. Deploying drone. Enemy mark.
86ฟินิกซ์
Last
เอ้ามันแปดใส่เพื่อน
One enemy remaining.
ไม่โดน
โอ้ยเหี้ย
Defeated.
โอ้ยหนืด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 มาก
Sleep, brother.
ไปเฟิร์สกดรีบอลเร็ว
Neutralized.
ไอ้เหี้ยโคตรเด็กเหี้ยเลย
กดสปอร์ต ต้องอีก6 นาที
Enemy.
เดี๋ยวช่วยยิงให้ฮะวอลพัง
เฮ้ยวอลพัง
ไม่พังวอลพังวอลพัง
กูเลย
เฮ้ยขวาอย่างเดียวขวาอย่างเดียวเลยขวาอย่างเดียวเลย ขวาหมดขวาหมดขวาหมด
ตัวแปลวอยู่
Take flight.
อ่ะเรามาละ
Gone.
ไปช็อกดัดได้ ช็อกดัดเล่นได้นะ
One enemy remaining.
หมดละหมดหมดหมด เฮ้ยมองไม่เห็นว่ะ
มีรูนะวอลมีรูนะตรงเนี้ย มีข้างบนมีข้างบนกับตรงนี้ ข้างบนไอ้นี้กับตรงนี้
น่าจะมายิงแหบเล่น
There they are.
มีข้างบนตัวหนึ่ง
เออว่ะ
One enemy remaining.
มีข้างล่าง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  สวย
สวยกูไม่ทำอะไรเลย
Attacker.
สวย
Like butter, baby.
เฮ้ยมัน สวยว่ะ เฮ้ย
Spike down B.
ระวัง เฮ้ยไอ้รถ
เฮ้ยสวยว่ะ
ดูดิ โอ้ยเหี้ยโอ้โห
Spike planted.
72แล้ววอแตกไอเอิร์ธหลัง เออมาหลังมึงอะตรงนั่นน่ะไซเฟอร์
One enemy remaining.
ไซเฟอร์7
Last player standing.
สวย
Beacon down.
กูได้ยิน
One on site.
ปราม
Careful here. Reloading. Spike down B.
Sit still.
I have the spike. Weapon here. Reloading.
I come back เยสเยสมา โอ้ยสวย
มึงออฟหรอ
เอิร์ธ สวยสวยสวย
Big follow me follow me.
Revealing area.
What the fuck เข้าได้ไหมวะ
Shot down.
เข้าเหรอเพื่อน จอย
เจโน่
Scanning ahead.
กำลังเออถอยได้ปะถอยได้ สวยอยู่นั่นสองเฮ้ยเหี้ย
Last player standing.
นีออนเจ็บนั่นน่ะ
Taken out.
โอ้ไอ้บีมหลบได้ไม่หลบวะ
Last player standing.
I have the spike.
Spike down A.
ไอ้บีมวางเป้าแบบเป้าบินเลยเพื่อน
Spike down A.
Bullseye.
Run, little man. Reloading.
Shock dart.
One enemy remaining.
ใช่เจ๊มันหาหนูอยู่
You had your fun. My turn.
Taken
มีอีกตัวอีกตัว
Last player standing.
เฮ้ยมันไม่มีใครอยู่บนอ่ะ
เราไม่มีปืน
One enemy remaining.
เสียงกระโดดกลางนะ
โดนไหนวะ เอ้าเชี่ยแล้วไม่มีกลางเล่น
สวย
One enemy remaining.
Killed.
สวย
But not ready yet.
มีแฟงหนึ่งตัวนะ
ขวามีนะเอิร์ธ
There they are. Enemy down.
มีตัวมีตัวมีตัว
เฮ้ยหรือเอมันรอเลิกวะ
มึงก็พุทก่อนรอกันแบ่งสองสองก่อนก็ได้ เข้าแล้ว
บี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 ดันแล้วดันแล้วดันแล้วดันเข้าแล้วอ้าวเสกอยู่ไหนอ่ะ
เตะอยู่บน
เฮ้ย
เลิกได้นะเลิกได้นะ
ขึ้นมานะเอิร์ธ
เข้าแล้วขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้โห
Planted.
อีควาย
My target.
โอ้ยสวยเอิร์ธสวยเอิร์ธ
เอาเลย
ไอ้ตรงนี้ตัวหนึ่งนะเนี่ย
สวย
ไอ้โคบอะ
มากมาก
Scanning ahead.
โอ้ตายแล้วพี่เหลือแค่จะจ่าย
กู้เลยกู้เลยไปกู้คนหนึ่ง
One enemy remaining.
รู้คนนึงสวยโอ้โหแม่
ตรงนี้นะ
คมมากพี่เอิร์ธคมพี่นัท
You failed. Now flee.
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับโอเคนี่รู
นอก นอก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 
มีกลางเหรอ
เพื่อกลางนะ
ไซเฟอร์ชอบเลิกเล่นอยู่คนเดียว
ไม่มีใครเดินหรอไซส์เดินหน่อยเดินเดินเดินมันมีนอกคนเดียวแล้ว
I've got your trail.
ไซเฟอร์อยู่นอก
One enemy
ไซเฟอร์อยู่นอกไซเฟอร์อยู่นอกไม่รู้อยู่ไหน
กลางตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
กลางมีตัว
นี่นี่นี่
หลังวอลมีหลังวอล
Shut down.
เอ้ยเอ้ย
Silence.
เฮ้ยระวังนะอย่าโผล่อย่าโผล่
มี มีพีระมิด
พี่นัทหลังวอสกายอยู่หลังวอ
Last player standing.
เออสู้เขา
ตัวหนึ่งโลแบบโลนัดเดียว
One enemy remaining.
I have the
Spike down mid.
No more.
มันเร็วเลยขนาดนั้นอ่ะโอ้ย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 
Gone.
สวยมากสวยมากพี่สวยมาก
อะไรสวยอะไรสวยโอ๊ยโอ๊ยทำไมต้องเป็นกู
Spike down A.
จบละ
ฮะจริงเหรอ
Enemy down.
โอ้ยสวยโอ้โหฮะไม่ท่วมแล้วมั้งไม่รู้อะไม่รู้ท่วมไม่ท่วมอะ
ไอ้ตั้มมึงไปกลับไปอาบน้ำไปกูจะได้ขึ้น3-1ตอนมึงอยู่นี่คือกูโดนตลอดเลย อาก้ากูอยู่ไหนวะ
โอ้ยเอาไปอยู่แล้วเนี่ยเอิร์ธ
Found them.
เฮ้ยยิงทะลุสวย
Spike down B.
Defeated.
อุ้ยอุ้ยสวยสวยเพื่อน
One enemy remaining.
กูต้องมาเล่นกับกูอีผีกูยิงไปให้25เนี่ยด้านบน
โอ้สวย
Stay down.
อู้สวย
สวยสวยสวย
Face your fear!
มันเฟดอะเข้าบีละ
Clean.
วันนี้
Reloading.
Be at rest.
เฮ้ยมันรู้ได้ยังไงวะ
Last player standing.
เออ
Spike down A.
เฮ้ยพี่ชุบหน่อยพี่ชุบได้ไหมเฮ้ยระวังตายพี่พี่ครับว้าวว้า
Planted.
เฮ้ยโอ้โหลงมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเอาเรื่อง
อุ้ย
เอาเรื่อง
สแกนได้สแกนได้
มึงบอกช้าไปนะ
กูบอกว่ามี
ก็แล้วกูจะเห็นไหมล่ะ ในแมปอะ
Revealing area. Found them.
อยู่ด้านล่างนั่นแหละสองตัว
No more.
ลองตุยนะ
Down.
เออเอาเรื่องเอา
เฮ้ยเรามาดูน้องเฟย์กันดีกว่า
ด้านหลังก็ลานเซลดูอยู่ไง
โอ้โหมันทำอะไร
เอิร์ดเอิร์ดเอิร์ด
I have the spike.
For you.
Spike planted.
โอ้โหว่าแล้วโอ้
ก็ไม่เป็นไร
There they are.
เฮ้ย
อ้าว
ย้อน
Spike down mid.
การันตีว่าแรงไม่ลงแน่นอนทั้งที่รู้ทรงไข่โอ้ยยังไม่ทันวิ่งเลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่หลังกูตัวนึง
มึงรู้ไหมไอ้ต้า
One enemy remaining.
ไอ้หลังมึงหลังมึงข้างล่าง ล่าสุดอยู่ล่างนะ มันอยู่ซีทีอ่ะ สวยดีไหม
โอ้ยเยอะสัตว์เลยหน่อยช่วยหน่อยบอสสวย
นี่ขวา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 เอ้ยซ้ายว่ะเฮ้ยในซ้ายในซ้ายกองกอง
Enemy remaining.
กองกองกองสวย
เยอะทุกทิศทุกทาง
กูสเปรย์แล้ว
ผมไป A นะ
One enemy remaining.
สวยสวยเข้าบีได้เข้าบีได้
อ้าว งั้นก็เข้า B สิงี้ผมไป B เลย
ไปเลย
เฮ้ยแทงนี่ไปเลยก็ได้ มีหุ่นวางไว้
One enemy remaining.
ไอ้เอิร์ธอุ้ย
Is done.
สวยว่าจะเอาไม่ได้ละไอ้เหี้ยมันยิงกูอยู่
ใจเย็นสเปรย์ ใจเย็นสเปรย์ให้อยู่
Our spike carrier is dead. I have the spike.
Spike down mid.
He's gonna push. Careful.
One enemy remaining.
ตัวใหม่7 4อะ
Remaining.
อยู่กระลาด
One enemy remaining.
เฮ้ย
Flank, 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 flank. Sova flank.
Head.
10 seconds left.
One step, one step, one step.
Spike planted.
ซ้ายมือออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
Give me, give me.
Drone.
Revealing.
โอ้ยหลัง
My ult is ready.
Reloading.
I am the hunter.
เฮ้ยเหี้ยเกือบตายเฮ้ยเหี้ยอุ้ยเหลือสี่
โอ้โหเก่งเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
Stuck here.
Mid.
Here.
One enemy remaining.
หลังเข้า มึงวิ่งมาจากไงนะไม่ดู เพื่อนแล้วมึงไปไหนอะเขาวาง คุณวางซีเพื่อน
Spike planted.
Take flight. My ult's not ready. Nowhere to run!
เอ้ย
เฮ้ยชิบ
ยิงสูงจังวะ
Clean.
This is us. Somebody's there. By me. หลังเข้า
Sana sana.
ไอ้เหี้ยเจ็ดเข้าไวจัด
Wingman's planting. No sweat. Spike planted.
มาเทรดแล้วเพื่อน หลังเข้าตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
หลังหลังหลัง
โอ้เหี้ยปืนแม่งยืมมาเตลกันแล้วกัน
You don't mess with my crew.
โนเล่นแบบ
มันวิ่งไม่ดูแถบไปเลยไปเลย
เสียปืนจะได้ปืนเลยค่ะ
Reloaded.
มัวแต่กดโทรศัพท์
นี่
ได้ปืนละ
สัตว์มีปืนให้แล้วเนี่ย
ได้ปืนละ
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยรอดได้ไงวะ
อยู่นี่แหละอยู่นี่
Right here.
อะไรเงี้ยเลย
Enemy down.
ถูกกระสุน
Revealing area.
คือไหน
Oh yeah! Monster on
ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่มันโหลดมาไซส์เดียวเหรอวะ
I know exactly where you are.
ไอ้เฉียรู้
เออ
Die. My ult is ready.
เออ
Enemy spotted B. Placing swarm grenade.
I am the hunter!
เจ็ดยูเอเดอร์
Placing swarm grenade.
Take flight.
มา มันไส้ มันไส้ สวยสวย โอ้ โอ้ยช่วยกูหน่อย
Shut down.
Spike planted.
โอ้ยมีคนนึง โดนนะ
Take flight.
ดูกินไซ
Enemy tag.
โอเคครบ
อินไซด์สอง
One enemy remaining.
เชี่ย
My ult is ready.
Spike down B.
เยอะจิเมต อันตีอัดแม่งเลย โอ้ยเหี้ยดิ้งหัวแล้วนะ
Revealing area.
706
โอ้ยเชี่ย
ตาเล่นไป
บอล
Revealing area.
อะไร
เก็บเริ่มแล้ว
เอาไปกูโยนสโมกให้มึงนะอีพี
โลโลโลมิด
Spike down mid.
นี่มันคุมไหมเนี่ย
โอ้ยเชี่ย
เอิร์ธหลังไป
One enemy remaining.
เฮ้ยเชี่ยโดนหัวเฉย
Spike down B.
งงเลย
เออกูงงเลย
เอาสุดแล้ว
เฮ้ยโซ่
เฮ้ยเป็นไงเล่า กดปืนยิงอ่ะไอ้เหี้ยสเต็ปนั่งยิงอ่ะไอ้สัสเกิน
เฮ้ยออกซ้ายเลย อ่ะไม่ทันแล้ว
One enemy remaining.
สวย ผมไม่เห็นในแมปเลยแบบ เฮ้ยตัวไหวแล้ว
Taken out.
นี่แหละ
ใครมาหรอ
หลังซ้ายตัวหลังซ้ายกดเลยนี่กดเลยดิเออ ไม่โหลดชิดทำไมอ่ะอ๋อไม่ใช่หรอ
ตัวเดียวตัวเดียว
เออ
ยิงไปยิงพิงไป
แล้วมึงไม่ไปยิงไรเออ
เออมึงไม่ยิงอ่ะมึง
ใกล้อ่ะ
เฮ้ยเอ้าไม่มีใครช่วยกินเลยเอ้า
เราชิงดู
กูดิ
เอิร์ธปล่อยโล่งนะเลย
ตะกี้ล็อกตรงนี้อยู่ไง
อาจจะบวก
บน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 ซ้าย
ต้องฮิว
โอ้ยอยู่ตรงนี้ด้วย
โอ้ยเห็นห้องผม
กลางสี่เพื่อนกลางสี่
อ้าว
กลางสี่ มาแล้วมาแล้วเออเอ้ยโอ๊ตเดินเฮ้ยกูเซ็ตด้วยเพื่อนเซ็ตทีม กูเซ็ตทีม
ต้องว่าไวเปอร์อยู่ดีไหม
Reloading.
ปล่อยเลยอ่ะ
เอิร์ธเล็งบนเลยเอิร์ธเล็งบนนี้มาเลยถ้ามึงยิงเข้าบน
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบ
One enemy remaining.
โอ้ยสวยสวย ไอเคโอลบ113
พิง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 ขึ้นท่อพิงขึ้นท่อ
Spike planted.
มึงอะไรมึงพิงอะไร กูก็กำลังคิดอยู่มันขึ้นมันบนเนี่ย
Enemy down.
ใครอะ
เอ้ย skill สวนไหมให้ตีสวนไหม
Revealing area.
อ้าวไปอีกแล้วเหรอ
ต้องเบรกให้ทันว่ะเข้าคอเลย
ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
นกพยายามนกพยายาม
เดี๋ยวนี้
โอ้เยอะเยอะเยอะมาเร็วมาเร็วซ้อนเลยซ้อนเลยเออเจ็บเจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนกันไปลุย
One enemy remaining.
Right here.
อยู่นอกอยู่นอกอยู่นอกอยู่บนอยู่บนลงยัง
อ้าวไปไหนอ่ะ
คนไหน
ลงไปแล้วนี่
ไหนอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ละ
มันโดดก็มันโดด
เออมันโดดมันโดด
Revealing area. There they are.
ไอ้นี่คมนะบอกเลย
It is done.
คม
ได้เพราะว่าโคบดีนี่
เออเลอร์ก็ไม่เออเลอร์นะ
เออจีน
มือ
ก็ยิงรัวๆไปเลยเออ
สวย
สวย
นก
เออพี่เออเออไม่ถึงไม่
One enemy remaining.
Shock dart.
อยู่ไหนไม่รู้เฮ้ยนี่เฮ้ยขโมยคน48 48
Scanning ahead.
เป็นอะไรกัน
เฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยสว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 ย
ต้องไปวาง
I am the hunter.
ตัดไปตัว
เอ้ย
Spike down B.
เอาปืนฟรีได้นะ